สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่คือ สิ่งที่ท่านจะได้รับชมนับจากนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นการพยากรณ์ทั้ง 12 ราศีนะคะ ของช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ จริงๆเดือนกรกฎาคมนี้ดาวหลายดวงที่โยกย้ายมากๆเลย นับตั้งแต่เป็นมี ดาวมฤตยูเนาะตั้งแต่วันที่ 7 นะคะ 7 กรกฎาคม แล้วก็มีดาวเจ้าเรือนปัตตานีของ ดาวอังคารจริงๆย้ายตั้งแต่วันที่ 16 เดือนมิถุนาแล้วนะคะ ซึ่ง มันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายของทางด้านโหราศาสตร์นะคะ ซึ่งจะมีช่องหลายๆช่องของท่านอาจารย์โหรหลายๆช่องที่มีการทำนายเรื่องเหล่านี้ไว้นะคะ ทุกคนก็ลองไปดูกันได้นะคะ ส่วนช่องของแป้งก็เป็นการทำนายเรื่องเกี่ยวกับไพ่ทาโร่ความรู้สึกนึกคิด ความรู้สึกจิตใต้สำนึกภายในของความรู้สึกของคนที่เราอยากจะรู้ รวมไปถึงสถานการณ์ต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้น ในเดือนกรกฎานี้ด้วยนะคะ แล้วก็แป้งก็จะมีการ แบ่งสถานะเนาะ แล้วก็ทำ time stamp ไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสถานะคนโสด คนคุย สถานะไม่ชัดเจน มีการงานการเงิน ด้วยนะคะ แบ่งเอาไว้ แป้งมีโปรเจกต์หลายอย่างนะคะ ที่จะทำการเปลี่ยนแปลงเนาะ เปลี่ยนแปลงก็ถือว่าดวงชะตาของแป้งเองก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามดูกันนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่จะค่อยๆขยับ เพราะอย่างที่บอกว่า ช่องแป้งเองจะไม่ได้มีทีมงานอะไร <laughs> ไม่ได้มีทีมงานอะไรเยอะ อาจจะมีแค่แอดมินที่ช่วยตอบรับ ในเรื่องของ การรับ การพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ แต่ก็จะพยายามขยับและทำไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนมีไอเดียอะไรนะคะ สามารถแลกเปลี่ยนได้เลย เขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าต้องการอยากให้เป็นอย่างนี้ไหมหมอแป้งอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แป้งถ้าที่อะไรที่แป้งมีความรู้ความสามารถนะคะ แป้งจะทำออกมาให้ นะคะ อยากรู้อะไรแบบไหน แต่คือแป้งก็มีสงสัยอยู่เรื่องนึง คือมีลูกดวงคนหนึ่งว่าให้ทำแรนดอมเกี่ยวกับความรัก มันต้องเริ่มจากอะไรช่วยคอมเมนต์ให้ฟังได้ไหม ว่า มันต้องเริ่มจากอะไร คือก็งงเหมือนกันนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าแป้งก็ไม่ได้ ติดตามช่องอื่นๆ สักเท่าไหร่นะคะ แอบเก็บตัวนิดนึงนะ เป็นคนแอบเก็บตัวเอ๊ยยังไง แต่ไม่เป็นพิษภัยกับใครนะ เลิฟยูนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ พูดเยอะมากเลยวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เรื่องนี้แล้วกันนะคะ กับการที่อยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไร นะคะ ทำคอนเทนต์อะไรก็บอกกันมาได้เลยนะคะทุกคน โอเค ก็แป้งจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ พยายามจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรเรื่อยๆ หลายๆอย่างนะคะ พยายามจะสรรเวลาอยู่นะคะ ทำคนเดียว เนี่ย ตัดต่ออะไรต่างๆด้วยนะ เก่งไหม นะคะ โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับราศีของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ คนโสดชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก มาดูกัน ขอดูไพ่พลังงานคนโสดชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ใบแรกก็เป็น โอ้ไพ่ Devil คืออย่างนี้ค่ะ พลังงานของคุณเนี่ย ใบนี้เปรียบได้กับ Devil นะคะอ่ะพลังงานของคุณเนี่ยนะคะ เป็น คนโสดเหมือนตอนนี้คุณเริ่ม เจ้าชู้อ่ะ คือพูดง่ายๆ เปิดรับนะ แต่ feeling เหมือนแบบเจ้าชู้อ่ะ แบบเอ้ย มีความรู้สึกกับใครคนนึง หรือเอาง่ายๆ คุณอาจจะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างกับคนคนนึง หรือมี passion มีใครคนนึงที่คุณรู้สึกทำไมเรามีแรงดึงดูดแรงกับเขามากๆเลยในช่วงนี้นะคะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะคุณโสด โอเค ชัดเจนมากๆค่ะ ใช่ คุณมีแรงดึงดูดกับใครคนหนึ่งอยู่ก็จริงนะคะ แต่ที่ผ่านมาคุณเจอความรักที่หนักแสนหนักหน่วง บางท่านคุยชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกด้วยกัน มันเจ็บมาซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่แบบนี้ นะคะ เนี่ย คุณถึงคุณจะรู้สึกกับใครคนนั้นน่ะมากแค่ไหนก็ตามนะคะ แต่คุณก็มีจุดยืนของตัวเอง คุณพยายามแบบหยุดความคิดของตัวเอง เบรกความคิดของตัวเอง และไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วก็กลับมา enjoy กับเพื่อนฝูง หรือตอนนี้ใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณพยายามเบรกเขาให้เป็นแค่เพื่อน เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันไปก่อน เพราะตัวคุณน่ะยังไม่หลุดออกจากความรู้สึกแย่ๆเก่าๆ หรืออดีตที่มันเหนื่อยล้าได้อยู่ได้เลยค่ะ ทีนี้ดูว่าใครคนนั้นที่คุณรู้สึกดีด้วยเขารู้สึกกับคุณยังไง เขาก็รู้สึกกับคุณเหมือนกัน เขาก็รู้สึกดีกับคุณเหมือนกันค่ะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าอยากเข้ามาหาคุณด้วยนะ มีความรู้สึกอยากเข้ามาหาคุณ อยากคุยกับคุณนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่ายังไม่มีใครที่รู้สึกดีด้วยเลยหมอ แปลว่าคุณเองมีคนที่แอบชอบคนหนึ่งที่เขาแอบชอบคุณอยู่ และเขาอยากจะมาเริ่มต้นคุยเพื่อสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน อ๋อ บางท่านอาจจะได้คุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ แต่ตัวเขาเองก็อาจจะอยากได้ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบความสัมพันธ์ที่ยังไม่ผูกมัดเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนแสงส่องประกายอะไรบางอย่างไพ่เดอะซันเป็นแสงส่องประกายอะไรบางอย่างในความรู้สึก จนทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ มัน เขาก็รู้สึกมีแรงดึงดูดแปลกๆ อยากลองเริ่มมาคุย แต่ก็ยังไม่คิดจริงจังนะ เพราะตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะมอบความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนกับคุณได้จริงๆแล้วหรือเปล่านะคะ ทำไมเขาถึงให้ไม่ได้ ขอดูสักใบได้ไหม Ten of Cups อ้าว คนมีเจ้าของมาจีบเหรอเนี่ย คนมีเจ้าของแอบชอบเหรอเนี่ย 10ถ้วย เขาอาจจะเป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีภาระหน้าที่เกี่ยวกับการทำงานจริงด้วยอะ ไพ่ The Fool ก็เป็นคนโสดเหมือนกัน มันมี2กรณีนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีภาระหน้าที่เรื่องการทำงาน นะคะ หรือเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวดอง หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้นะคะ มีภาระเรื่องนี้อยู่ก็เลยทำให้ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเริ่มต้นใหม่กับใครได้จริงๆหรือยังนะคะ เขามีเมสเสจอะไรจะส่งถึงคุณไหมคนคนนี้ King Cups เขารู้นะสัญชาตญาณเขารู้ว่าคุณน่ะคือคนที่ ใช่สำหรับเขาเลยเขารู้สึกถึงความรู้สึกแรกนะคะ King ถ้วยมันขึ้นมาอย่างนี้แต่ว่าอย่างที่บอกว่า King of Cups King of Cups เนี่ยเป็นผู้ชายที่สามารถให้คำปรึกษาคนอื่นได้แต่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาตัวเองได้เขาคงอยากจะบอกคุณว่า เขารู้ว่าคุณมาโดยสัญชาตญาณคุณมาเจอเขาโดยสัญชาตญาณของเขาหรือสัญชาตญาณของเราทำให้เราได้มาต้องมาเจอกันหรืออะไรบางอย่างที่ถูกกำหนดเพื่อให้ได้มาเจอกันแต่ว่าเขาอยากจะบอกคุณว่า เขาก็ยังไม่แน่ใจเพราะเขาเองแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่เก่งหรอกเรื่องความรัก <laughs> นะคะ ทีนี้มาดูต่อค่ะนะเอ็นดูนะไพ่บางสำรับเอ็นดูเพราะชัดมากนะคะเขาคนเขียนไพ่มานี่สวยมากจิตรกร ที่เขียนไพ่มานี่สวยมากทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะคนโสดชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไรนะคะ พวกคุณจะได้เจอกันจะได้เริ่มคุยกันแล้วค่ะถ้าใครที่ยังไม่ได้คุยกันนะคะกับคนคนนี้คนคนนี้จะได้คุยกับคุณแล้วจะมีการยิงตรงเข้ามาพูดคุยกันเจรจากันแต่ไม่ได้แบบจีบนะเป็นการคุยแบบคุยธุระ คุยธุระ <laughs> นะ คุยธุระค่ะคุยเรื่องต่างๆร่วมกันนะคะจะเป็นการพูดคุยในเรื่องของปัญหาด้วยซ้ำเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาผมเจออะไรมาฉันเจออะไรมานะคะแล้วความสัมพันธ์นี้จะจบที่ยังไม่มีอะไรพัฒนามากไปกว่านี้ค่ะนะคะเพราะว่าพวกคุณต่างคนต่างมีจุดยืนของกันและกันแล้วก็บางคนอาจจะอยู่กับคนละจังหวัดอยู่ไกลกันด้วยหรืออาจจะคุยกับแค่บางคนคุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะอยู่ไกลกันอยู่คนละจังหวัดนะคะ ก็เลยทำให้การติดต่อสื่อสารมันก็เริ่มขาดขาดหายหายกันไป นะคะ อ่ะทีนี้มาดูคำแนะนำสำหรับคนโสดชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ Queen of Wands โอเค ไพ่ใบนี้ชัดเจนเลยว่าคุณดูแลตัวเองดีๆก่อนดีกว่าตอนนี้คุณดูแลตัวเองให้ดีก่อนหมายถึงว่ากลับมาสำรวจสิ่งต่างๆตัวเองร่างกายหน้าตาผิวพรรณนิสัยใจคอมาสำรวจจิตใจว่าเราอะพร้อมที่จะมีความรักจริงๆหรือเปล่าหรือแค่อยากเล่นๆเพราะ energy ของคุณมันเป็น Devil อย่างเงี้ยหมายถึงว่า เราเองก็แค่ รู้สึกมี passion ไปจริงแค่นั้นหรือเปล่านะคะเพราะเราเองก็ยังไม่อยากต้องการความรัก หรือเปล่าไพ่บอกให้ไปสำรวจให้ดีๆนะ ก็ลองเอาไปแดปใช้กันดูนะคะโอเคนี่คือสถานการณ์คนโสดชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะขอดูไพ่พลังงานของคุณสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก เซเว่น <laughs> 7ดาบ ไม่หรอกพลังงานของคุณเนี่ยมันเป็นพลังงานแบบเหมือนกับจะ คุณเริ่มเปลี่ยนทางอะกับคนนี้ คือคุณรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่ต้องอดทนหรือเหนื่อย ฉันจะไปหาตัวเลือกอื่นแล้วนะ ประมาณนี้เลยนะคะอ่ะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกปัจจุบันสถานะไม่ชัดเจนค่ะ เข้าใจแหละ คุณกับเขามีบทสนทนากันแบบว่า พูดคุยกันนะ แต่บางเรื่องที่คุณสนทนากับเขาไปพูดกับเขาไปแต่เขาดันอิกนอ คือไม่รับฟังไม่แบบ ไปเลยแบบมึนๆไปเลยไม่ตอบแต่ตอบเรื่องอื่น นะคะซึ่งมันเป็นอย่างนี้หลายครั้งหลายคราแล้วจนทำให้คุณรู้สึกว่า มันยังไงกันแน่มันไปด้วยกันได้หรอเรามีเหตุมีผลนะเรามีเหตุมีผลกับมันนะบางคนคุยกับคนที่ อายุน้อยกว่าแต่มีหน้าที่การงานมั่นคงเอามากๆหรือเขาเป็นคน popular มากๆบางคนบางท่านบางกรณีนะแต่ก็เอาเป็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้สึกว่า มันไปคนละ way คุณพูดอีกอย่างเขาพูดอีกอย่างเขาตอบไม่ตรงคำถาม นะคะแต่เวลาที่อยู่ๆบทเขาจะพูดอยากคุยกับคุณเขาก็คุยเป็นไฟแลบเลยค่ะคุยแบบแต่ส่วนใหญ่จะคุยแต่เรื่องของตัวเองจนคุณรู้สึกว่า เหมือนเขาได้เป็นตัวของตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ ถามหน่อยว่าทำไมเขาเป็นอย่างนี้ล่ะถ้าอย่างนั้น Ace of Cup เขาทำเพื่อปิดบังตัวตนที่แท้จริงของเขาต่างหากล่ะคะเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยไพ่ใบนี้บอกมา8ถ้วยเขากำลังจะเดินออกเขามีความ เขาเรียกนะตัวตนของเขาที่แท้จริงยังไม่ถูกเปิดเผยอ่ะ เขาทำเพื่อปิดบังตัวตนของตัวเองทำไมต้องปิดบังเพราะเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ของการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เขารักใครมากๆอยู่และยังไม่ลืมนะคะ เขาก็เลยมีภาวะเหมือน alert หน่อยๆเวลาอยากคุยกับคุณก็คุยแต่เวลาเงียบก็คือเงียบ นะคะ จิตใจของเขายังไม่มั่นคงนั่นแหละ เขายังไม่ลืมใครคนนึงได้นะคะ ยังลืมใครคนนึงยังไม่ได้ ทีนี้ดูต่อครับสถานะไม่ชัดเจนเขาคนนี้คิดยังไงกับคุณคะ Nine of Coins บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน เขารู้ว่าตัวเขาเองสองอารมณ์มากเลยตอนนี้ เขายังไม่อยากผูกมัดค่ะชัดเจนมาก แต่เขาชอบคุณนะ เขายังไม่อยากผูกมัด สาเหตุที่เขายังไม่อยากผูกมัดเพราะเขาไม่อยากให้คุณเป็นคนมาแก้ปมในใจให้กับเขาเขาไม่อยากเอาเปรียบคุณเขาอยากแก้ด้วยตัวเขาเองแต่วิธีการแก้ด้วยตัวเขาเองจริงๆมันก็ อาจจะไม่ถูกจริตกับคุณคุณต้องการให้เขาพูดถูกไหมเพื่อให้ฉันฮิวแล้วจะเอายังไงต่อไปจะได้รู้อนาคตนะคะแต่เขาไม่พูดไม่ทำนี่คือแนวคิดของเขาเขาไม่อยากให้ใครต้องมาผูกติดกับเขาเขาขอฮิวตัวเองแบบนี้ในรูปแบบของเขาอาจจะเป็นวิธีที่งงๆหน่อยทำให้คุณหนักใจหน่อย ซึ่งเขารู้ตัวด้วยนะว่าเขาทำแบบนี้แล้วคุณหนักใจอ่ะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงไง เขาต้องปกปิดตัวตนเอาไว้อ่ะนะคะ เนี่ยสองดาบ เขาต้องไปรู้ใจตัวเองก่อนคนเนี้ย เขายังไม่รู้ใจตัวเองเลยแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ด้วย ต้องบอกงี้เลยนะคะ <laughs> อ่ะทีนี้ดูต่อแนวโน้ม message อะไรที่เขาอยากจะบอกคุณก่อน message อะไรที่เขาอยากจะบอกคุณคะไพ่ The Sun คุณคือ number one เขาบอกอยากบอกคุณอย่างนี้ว่าคุณคือ number one นะคะบางคนคุณอาจจะคบกับคนที่เป็นภาวะโรคซึมเศร้าหรือมีโรคประจำตัวอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาไม่อยากจะให้คุณไปก้าวก่ายหรือเป็นทุกข์กับเขานี่คือวิธีการแก้ปัญหาของเขาอันนี้เนี่ยบางคนบางท่านแต่สิ่งที่เขาจะบอกคือตอนนี้คุณคือ number one ยังไงเขาก็คุณคือที่หนึ่งในใจของเขาแต่เขาอยากแก้ปัญหาของเขาให้ได้ก่อน แล้วเขาถึงจะบอกคุณว่าขอเป็น relationship นะขอคบจริงๆจังๆขอเป็นแฟนนะคะ ดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก พวกคุณทั้งสองคนยังมีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆนะคะบางคนอาจจะคุยกับ LGBTQ นะ หมายถึงว่า คุณอาจจะคบกับคนที่เขาอะ คบเพศเดียวกันมาก่อนแล้วเขายังไม่คิดที่จะเปิดใจให้กับคุณถ้าคุณเป็น LGBTQ อะหมายถึงว่าคุณเป็นอีกเพศเดียวกับเขาอะเขาอาจจะยังเปิดใจให้กับคุณไม่ได้เต็มร้อยเพราะเขาเหมือนกับยังก้ำกึ่งไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ขอเวลาประมาณนี้นะคะ แต่ความสัมพันธ์ของพวกคุณคือยังจะมีการพูดคุยกันไปอยู่เรื่อยๆจะเป็นฝ่ายที่ฝ่ายคุณที่พยายามจะเข้าไปคุยกับเขาเข้าไปสำรวจจิตใจเขานะคะ แต่พอยามเข้าไปคุยเข้าไปพูดกับเขาหรือเพื่อต้องการหาคำตอบหรืออยากจะช่วยเขาแต่คุณกลับจะได้ ความไม่น่ารักกับเขาตอบแทนกลับมาไม่สนใจใยดีนะคะเฉยๆนิ่งๆเนี่ยเห็นไหม นะคะเฉยๆนิ่งๆไม่สนใจ นะคะบทเขาอยากจะไปก็คือเขาไปเองสุดท้ายคุณก็ต้องเดินออกมาแบบเงียบๆแบบ ไม่เอาก็ไม่เอาไม่รับความหวังดีก็ไม่รับนะคะความสัมพันธ์นี้ยังไม่มีการที่จะได้เป็น relationship ใดๆ <laughs> เสียงอะไรเนี่ย relationship ใดๆนะคะแต่ว่าพวกคุณมีเกณฑ์จะได้มีเกณฑ์การเดินทางกันแบบปุบปับในวีคที่4วีคสุดท้ายของเดือนกรกฎานะคะมีการไปท่องเที่ยวนะคะ คราวนี้แหละคุณจะได้รู้ ความในใจของเขาจากพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมาให้คุณรู้ แต่คนนี้จะไม่พูดแค่นั้นเอง จะเป็นโมเมนต์ที่ดีๆค่ะ ทีนี้ดูต่อค่ะ คำแนะนำชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก สถานะไม่ชัดเจน Ten of Wands อย่าแบก ไม่เอา ไม่เป็นเดอะแบกนะจ๊ะที่รัก ไม่นะคะ <laughs> ไม่แบกสิ่งนี้อยู่คนเดียวค่ะ ปล่อยวางเลยค่ะ ใบนี้ชัดมากเลยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ กับสถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ คนมีคู่ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ขอไพ่พลังงานของคุณนะคะ คนมีคู่ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก Four of Coins โอเค สี่เหรียญ ใบนี้คือใบที่ ปกป้อง ต้องใช้คำนี้ energy ของคุณคือการปกป้องความสัมพันธ์นี้ ให้มันมั่นคงและ ไม่ให้มันเกิดความสูญเสียเสียหายเกิดขึ้น ต้องบอกงี้เลยนะคะ คนมีคู่ หรืออีกในหนึ่งก็คือว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันร้ายกับคุณนะ ช่วงนี้คุณรักตัวเองเอามากๆทีนี้ดูต่อค่ะ คนมีคู่สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณคืออะไรคะ น้อยอกน้อยใจ น้อยอกน้อยใจกัน คุณรู้สึกว่าคุณให้มากเกินไป คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ประคับประคอง สถานการณ์ในครอบครัวช่วงนี้ เป็นคนจ่ายเงินเยอะ รับผิดชอบทุกอย่าง แล้วก็มีพอรับผิดชอบทุกเรื่องแล้วก็ยังมาพูดจาอะไรไม่ดีกับเรา ทำให้คุณต้องเศร้าหมอง บางท่านคุยชาวราศีมีนลัคนามีน เป็นเรื่องราวจุกจิกมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ พอคราวนี้คุณเริ่มเบื่อ มันก็เริ่มทำให้เหมือนหมด passion ต่อกัน ในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มีความน้อยอกน้อยใจกัน หรือว่าคือคนแฟนของคุณอ่ะมีปัญหาเรื่องการเงินการงาน มีปัญหาสิ่งต่างๆ คุณพยายามเข้าไปช่วยเขา support ในหลายๆเรื่อง แต่เขาดันแบบ น่าจะดีขึ้นหน่อยประมาณนี้เหมือนกับน่าจะดีขึ้นหน่อย ฉันก็อยู่รองรับความสัมพันธ์ของเธอนะ เนี่ย ฉันก็อยู่รองรับความสัมพันธ์ของเธอ เธอน่าจะดีขึ้นหน่อย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่มีการลุกขึ้นมาตอบสนองอะไรกับคุณเลยนะคะ ไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นเลย คุณก็เลยรู้สึกว่ามันเบื่อจังเลย มันเหนื่อยความสัมพันธ์นี้นะ ทีนี้มาดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณคู่รักของคุณนะคะ คนรักของคุณค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คนมีคู่ อ้าว คุณยังเป็นที่หนึ่งของเขาอยู่แล้วนี่ เนี่ยนะคะ เนี่ย คุณเป็นที่หนึ่งของเขา นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาแค่อยากพัก อยากพัก อยากอยู่นิ่งๆ กับปัญหาที่เขาเจอ ที่เขาเป็นตอนนี้นะคะ บางคนบางท่านคุณมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวของเขาด้วยหรือเปล่า นะคะ ครอบครัวเขาไม่ชอบคุณ หรือครอบครัวคุณไม่ชอบเขาเนี่ย บางท่านบางคนนะ หรือเพื่อนฝูง มีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนฝูงของเขา หรือคนใกล้ตัวของเขา เขาแค่อยากอยู่นิ่งๆ เพื่อให้ปัญหานี้มันจบลงไป ให้มันคลี่คลายและเคลียร์ไปด้วยตัวมันเอง คุณยังเป็นที่รักของเขานะคะ คุณยังเป็นที่รักของเขา เขายังอยากไปต่อกับคุณนะคะก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาแวะเวียนวนเวียนกับเขาจะเป็นเพื่อนของเขาหรือคนใกล้ตัวของเขาทำให้คุณทั้งสองคนเกิดเรื่องบาดหมางหึงหวงกันทะเลาะกันเนี่ยเขาอยากจะบอกว่าเขาไม่คิดจริงจังกับคนเหล่านั้นหรอกนะคะอาจจะเป็นช่วงอารมณ์เผลอไผลไปแค่ชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ดู message อะไรบางอย่างที่เขาอยากจะบอกคุณค่ะคนมีคู่3ถ้วย Three of Cups ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้เหมือนเขาอยากได้แฟนที่เป็น buddy เขาอยากได้แฟนที่เป็น buddy เป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนภาวะเหมือนเพื่อนกันเป็นแฟนให้สถานะเป็นแฟนกันแต่หมายถึงว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์เขาอยากให้มันเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนมีอะไรก็จอยกันเข้าใจกันและให้พื้นที่ในการหายใจซึ่งกันและกันประมาณนี้นะคะ นี่คือ message จากเขานะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้เป็นดวงทั่วไปนะคะทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นคนมีคู่ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกโอ้โหใบแรกเปิดมาก็ The Death เลยบางท่านคุยกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกด้วยกันนะคะ ทำไมเปิดหัวมา Death เลยอ่ะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วทำไมต้อง Death ใบแรกเลย Queen of Cup โอเค อยู่ๆอารมณ์เสีย อยู่ๆจะมีเรื่องให้อารมณ์เสีย เกิดขึ้นเป็นเรื่องงี่เง่าไร้สาระเล็กน้อยๆปั้ง นะคะ แล้วก็เงียบกันไปเลย เงียบกันไปเลย เงียบกันไปเลยแล้วหลังจากนั้นจะมีใครคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่เข้ามากาวใจให้กับคุณ แล้วก็กลับมารักกันมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็มีว่าแฟนของคุณหรือคนรักของคุณมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะมีปัญหาแต่ก็จะมีคนที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ด้วยนะคะ มันเป็นบางคนมันจะเป็นเหมือนจุดระเบิดที่แบบสะสมมานานเรื่องนี้สะสมมานานมากแล้วก็ระเบิดเลยบางคนทะเลาะกันเรื่องลูกก็มีนะคะ ระเบิดกันเปี้ยงเกิดขึ้นนะคะแต่สุดท้ายแล้วค่ะอย่างสุดท้ายแล้วก็คือว่า พวกคุณจะได้กลับมาเคลียร์กันและคุยกันหรือบางคนชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก คุณอาจจะตั้งครรภ์ก็ได้นะแล้วก็เลยทำให้มีปัญหาแล้วเขาก็พูดจาอะไรบางอย่างที่เหมือนไม่รับผิดชอบก็เลยจบแต่สุดท้ายค่ะอาจจะมีพ่อแม่ฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาไปไกล่เกลี่ยแล้วพวกคุณก็จะกลับมาแล้วก็สร้างครอบครัวกัน ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ทีนี้ดูกันที่คำแนะนำค่ะ คำแนะนำชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนมีคู่จ้าหนึ่งใบเลย นะคะ Nine of Coins นะเดี๋ยวนะ Nine of Coins อ่ะ9เหรียญ ใบนี้มันแป้งได้ message มาหนึ่งอย่างเข้ามาเมื่อกี้เลยคือว่า ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายทำไม แค่นั้นเลยคุณลองเอา message นี้ไปปรับใช้ เรื่องต่างๆที่คุณเป็นกันอยู่อ่ะมันเป็นเรื่องที่ มีเหตุมีช่องโหว่ในการแก้ไขปัญหานะ อย่าทำเรื่องง่าย ให้เป็นเรื่องยากเลย นะคะดูสิ9เหรียญแล้วอ่ะอีกแค่เหรียญเดียวหรืออีกปัญหาเดียวอ่ะทุกอย่างมันจะสมบูรณ์อยู่แล้วอ่ะนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ การงานชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ การงานชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก เป็นเดือนที่คุณต้องฝ่าฟัน อุปสรรคปัญหาเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย แล้วจะบอกว่า เป้าหมายที่คุณคิดเอาไว้นั้น มีโอกาสสำเร็จแน่นอนค่ะ โปรเจกต์อะไรที่คิดเอาไว้ งานอะไรที่คิดเอาไว้ มีโอกาสสำเร็จและ success แน่นอนค่ะ ระวังแค่เรื่องของอารมณ์ของเราที่ ไม่มั่นใจ คุณเป็นคนเก่งนะเป็นราชาถือดาบ ตัดสินใจอะไรตัดสินใจให้เด็ดขาดเลยค่ะนะคะแล้วสิ่งที่คุณทำนั้นมันจะส่งผลดีกับคุณ เนี่ยเห็นไหม ใครทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติจะไปในทิศทางที่ดี นะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องถ้าใครทำงานเป็นทีมจะมีลูกน้องหรือบริวารหรือใครที่จะมาคอยแบบ มีปัญหากับคุณทำให้การตัดสินใจของคุณล่าช้าออกไปนะคะ ใครที่ต้องการหางานอยู่มีเกณฑ์หางานได้แต่งานจะไกลบ้านเป็นงานที่ไกลบ้านอยู่นะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะงานที่โดดเด่นเลยในช่วงนี้บางคนอาจจะมีเจ้านายรักใคร่มากหน่อยเอ็นดูหน่อยงานรับราชการนะคะในช่วงนี้ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็ประมาณนี้นะคะทีนี้เรื่องการเงินกันบ้างการเงินชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ การเงินชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก Nine of Cups เงินมีอยู่เรื่อยๆเงินมีอยู่เรื่อยๆใช้คำนี้เลยว่าเงินมีอยู่เรื่อยๆ ปัญหาหนี้สินอะไรที่มันยังไม่คลี่คลายมีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ามาทำให้คุณหมดหนี้หมดสิน ในปัญหาที่คุณ คิดเอาไว้อยู่ แต่อย่างที่บอกมันเป็นพื้นดวงของใครแต่ละคนไม่เหมือนกันอาจจะเป็นเงินที่เข้ามาก้อนเล็กๆและทำให้คุณสามารถปลดหนี้ก้อนหนึ่งได้อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือก้อนเล็กๆได้ เหมือนกับว่าสามารถแบบจัดการกับปัญหาเรื่องหนี้สินได้บางส่วนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เนี่ย สองเหรียญอีกเห็นไหม two of coins เนี่ยมันชัดเจนมากว่ามีเงินเข้ามาแต่เหมือนมีเงินเข้าแล้วมีเงินออกไป นะคะ โชคลาภยังไม่มีนะคะแล้วก็ คนอายุน้อยกว่าจะเป็นคนนำพาโชคหรือชี้ช่องทางในการทำมาหากิน ให้คุณมีเงินมีทองมากขึ้นกว่าเดิม นะคะ มีอะไรอีก ช่วงนี้ทำบุญกับน้ำอ่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก เกี่ยวกับน้ำปล่อยนกปล่อยปลาอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือว่าถวายบริจาคน้ำให้กับวัดหรือว่าบริจาคน้ำอะไรให้กับเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าคุณเป็นคนศาสนาไหนนะคะแต่ก็เอาเป็นว่า มันต้องดูด้วยว่าคุณเป็นคนศาสนาอะไรแล้วพออะไรทำ อะไรที่สามารถทำเกี่ยวกับน้ำได้นะคะก็ลองไปดูมันจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเงินของคุณในช่วงนี้นะคะโอเคอ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวอะไรอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ